เลย ชื่อ
พรโสภารัตน์ค่ะหลวงพ่อ ชื่อสมพรโสภารัตน์ค่ะ
ทุกวันนี้แก้อยู่ที่นี่ป่ะ
แก้อยู่ที่นี่ค่ะ
แก้อยู่ที่นี่แล้วจะจบไปยัง
แก้แขน จะจบวันที่สิบค่ะหลวงพ่อ
สิบก็พึ่งนี้มะรืนนี้เหรอ
ค่ะหลวงพ่อ
อ้าวก็เลยจะมาหา
เอ่อ
หา <coughs> กรรมอะไรที่เคยทำไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
จะได้จัดการไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว <coughs> เคยฆ่าสัตว์แมลงสาบ โรยอะไรนะ
โรย
โรยยาฆ่าแมลง
โรย ใช่ค่ะหลวงพ่อ
ตายไม่ตาย
ตายค่ะ ยกลังเลยค่ะหลวง
ถือไว้ถือไว้ ตายเรียบ
ตายเรียบเลยค่ะ
ตายเยอะ
ค่ะ
ทำบ่อยเปล่า
ไม่บ่อยค่ะหลวงพ่อรู้สึกว่าจะครั้งหนึ่งเห็นมันตายหมดเลยก็เลยไม่กล้าทำอีก
ครั้งเดียวเองทั้งหมดหรือว่าหลายครั้ง
คือโรยครั้งเดียวค่ะหลวง
แต่ถ้ามันโผล่มาเมื่อไหร่ก็ทำอีก เท่าที่จำได้กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งค่ะหลวงพ่อ
ครั้งเดียว แล้วก็ทุบหัวปลาช่อนหนึ่งตัว
ค่ะ
ฆ่าแมวตายหนึ่งตัว
ไม่ได้ฆ่าค่ะหลวงพ่อมัน มันตกลงไปในโอ่งตอนหนูเป็นเด็กอะหนูไม่รู้เรื่อง
เออ
แล้วหนูไปปิดฝาตอนนั้นหนูดื้อมากเลยปิดฝาโอ่ง
ไปปิดฝาคือฆ่าโดยไม่เจตนา
ค่ะหลวงพ่อ
อ๋อก็คือฆ่าไง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เจตนาเพราะยังเด็กใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วตีงูเขียวนี่เจตนาไหม
อันนี้เจตนาค่ะ
เจตนาตีตีให้เจ็บหรือตีให้ตายหรือตีไล่เฉยๆ
ตี ตี ตีหลังหักเลยค่ะหลวงพ่อ
ตีหลังหักเลยตอนนั้นแก่แล้วใช่ไหม
ตอนนั้นหนู
อายุเยอะยังตอนนั้น
เยอะแล้วค่ะ
เยอะแล้วเยอะแล้วก็ไม่ใช่เด็กแล้วก็ถือว่าตีเจตนา
ค่ะ
ตีเพราะกลัวหรือตีเพราะว่าเกลียด
เออ กลัวมัน กลัวมันกัดค่ะเรา
กลัวมันการก็เลยตีมันไปก่อนเลย
ค่ะ
ท่านเทวดามี คดีอยู่กับสัตว์มากมายถามว่า ยังตามมายังส่งผลยังโกรธแค้นอยู่หรือเปล่า
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็เห็นกันนั่นแหละหนา ผลยังไม่ส่งหรอกค่ะแต่ก็จ้องอยู่หนาแหละท่านแน่
ยังไม่ปล่อยแต่ว่ายังไม่ส่งผลใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวสำนึกผิดแล้วจะทำยังไงได้บ้าง
สำนึกแล้วใช่ไหมหนา
สำนึกเปล่า
สำนึกแล้วค่ะ
จะแก้ไขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้สรรพสัตว์หนาเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
สรรพสัตว์เอ๋ย อย่าโกรธเลยหนา โกรธไปโกรธาเอาบุญเถิดหนานั่นแหละ เขาไม่ได้มีเจตนา แต่ใจนั่นหนาสำนึกตลอดเอ๋ยบัดนี้ถึงคราวแล้วนั่น จะเอาบุญให้พวกเจ้านั้นแหละไปเกิดใหม่เถิดหนา จะได้ไม่มีจิตอกุศลครา ก็ได้แลท่านเอ๋ย
สาธุอา
ทำบุญมาเลยหนาสามสิบวันนั่นแหละครับได้ไหมหนาแหละท่านแล
ได้ค่ะ
ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ยินดีสามสิบวันพร้อมจ่าย
ตั้งจิตอธิษฐานเอาบุญนั้นแหละหนอขอขมากรรมเถิดพอสรรพสัตว์หนอขออย่าเบียดเบียนกันเอาบุญไปแล้วให้ท่านแคล้วคลาดและกันหนอขอให้เราอย่ามีเวรกรรมต่อกันพอชาตินี้หนอชาติไหนก็ไม่เจอกัน
สาธุ
อ่าไม่ต้องฆ่ากันอีกแล้วทั้งเจตนาและไม่เจตนา
สา ค่ะ
แยกย้ายกันไปเอาอะไรอีก
ชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ยสังฆทานหนึ่งชุดเลยนั่นแหละหนาพร้อมกับอาหารแหละครับปล่อยสัตว์หนาอีกสามสิบตัว
ปล่อยสัตว์อีกสามสิบตัวได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ได้เลย อาหารแบบไหนดี
อาหารใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
จัดให้สรรพสัตว์นั่นแหละหนามีอาหารหมาด้วยนั่นแหละครับแมวแหละหนาท่านเอ๋ยมีผักด้วยแล นั่นแท้เห็นเป็นเช่นนั้นหนอ
เอาไปซื้อถุงอาหารหมาอาหารแมว
ค่ะ
มาอย่างละถุงเล็กๆแล้วก็ซื้อผักมา
ค่ะ ค่ะ
ตามนี้ <coughs> พร้อมลงมือเลยหลังจากวันที่สิบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยสรรพสัตว์จะได้แยกย้ายกันไปเกิดไม่ต้องมาตามอาฆาตพยาบาทกันอีกแล้วอ่า
สาธุค่ะ
สาธุไปได้
หลวงพ่อเมื่อกี้มีพาน